สวัสดีครับพี่พี่นานาทุกคนอยู่กับผมแล้วครับในช่องหนอนกระดึ๊บเฮ้ย ใช้เขียดเหรอ มาพบกับผมครับวันนี้ในช่องหนอนกระดึ๊บ channel ก็วันนี้เพื่อน ตามเพื่อนมาเพื่อนมา ปักเบ็ดครับ อยู่ตรงไหนไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ครับ
ไม่ตรงนี้ยังไม่เคยมาใส่ ตรงนี้ยังไม่เคยมาใส่
เป็นบ่ออะไรเขาเนี่ย
เป็นบ่อเขาปลูกบ่ออยู่ เขาปลูกบัว แต่เมื่อคืนข้ามาจับเขียดมาเห็นว่ามันน่ามามาปัก ก็เลยลง
แล้วที่แรกมาตรงไหน
นู่นน่ะข้ามข้ามทางรถไฟฝั่ง
เหรอ นี่ครับมาดูกันครับ ปักไว้ผมก็มาช้าตามมาทีหลัง นี่ครับเหยื่อใช้เขียด ก็รีบมาครับไฟก็ลืมเอามาครับแล้วไปดูกันว่าวันนี้จะมีผลงานไหม
อืม เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู
นะอาจารย์
เย็นนี้เจอกัน
<laughs> ไปขักอยู่
เพื่อนอีกคันเรา นี่พาไป ไว้เราไปใส่ปลาไหลไว้ตรงนู้นเลย พูดเลยเสียงมันเดินเดินเดิน สูงกว่าเนาะ เยอะเยอะเยอะกดมัน เสียบไหม ใส่เสียบเอาถ้าตัวกดเดี๋ยวมันก็ดีดขึ้นไหม ถ้าตัวกดมันลงเดี๋ยวมันก็ดีดขึ้น อ่า ทันอยู่แล้ว โอ้ย แสดงว่าถ้าเป็น นี่จะลูกครบแล้วบัดนี้เบิ่งที่ละสองตัว นี่ครับ เอาบอกเลย
สองนี่โอเคเหรอ
อันนี้มันหลัง อะไร นี่ไหม อ๋อมันเป็นคลองน้ำ ทะลุกันมันมาจากคลองไง เกือบเก็บ
อยากไปแล้ว มาครับวันนี้มากับเซียนกบอีกแล้ว เขาให้ปากได้ไหมล่ะฝั่งนี้
แจ๋ว
อือนี่ล่ะสุดยอด
อืม
ครับไปลุยกันต่อครับ
สามไหม
วันนี้ไม่มีเอ่อส่วนร่วมอะไรครับมาถ่ายอย่างเดียว <laughs> ถ่ายอย่างเดียวมาก็มาช้า ไปลุย
ข้ามาจับเขียดตั้งแต่เมื่อคืนนี่นี่
จ้ะ
เออมาได้จับ เมื่อแล้ว ถ้าเราจับได้ เงินหลังเลยตีหมดเลยนะ
คืนนี้ก็ถ่ายก็ได้ภาพใต้เขียด
อ่า เอาละครับทุกคนเรามาถึงหมายที่สองกันแล้ว เหลือคันเบ็ดอยู่ประมาณสิบกว่าคัน นะครับ อันนี้เป็นบ่ออะไร
เขาปลูกบัว ปลูกบัวขาย
อืม
นี่ไง
อันนี้ได้อยู่ใช่ไหม ก็บ่อฝั่งนู้นเขาปล่อยปลาไว้ครับก็เป็นปลาของเขาไม่ได้ ฝั่งนี้ปลูกบัวขาย
โอ้น้ำไหลแห้ง เดี๋ยวก็เรือบักหลายมัน วายุมื้อนั้นเฮาคือได้ปลา
หมอปลาคอเมื่อนั้นเขาได้ปลาดุกตัวเดียวลงอยู่บ่
เออเขาเจ้าปล่อยปลาดุกหลาปลาคอนปล่อยบ่ได้หรอก
โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา หนึ่งทุ่มเก้านาที ทุ่มกว่าแล้วครับ เราก็จะมายามเบ็ดกันรอบแรกครับ มันก็จะมืดๆหน่อยครับทุกคน ก็เดี๋ยวถ้ามีตัวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ ตอนนี้ก็เพื่อนเดินไปหาจับเขียดครับ เหยื่อหมด ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า เอาเบ็ดมาหลายคันนะครับ โอเคเดี๋ยว เราไปดูกันเลยดีครับ ดีกว่าครับ อ่า ติดแล้วครับหนึ่งคัน ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
นี่
ไม่น่ารอดครับ ปักเบ็ดครับพี่ อ๋อไม่ได้แล้วครับ อ๋อครับโอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเลยครับเอากลับไปเลย
อ๋อ อ๋อเขาไม่ให้ปักนะ ก็ผิดคิวนิดหน่อย ก็เขาบอกว่าไม่อนุญาตให้ปักนะครับเบ็ด ตะกี้ก็ติดติดตัวไปตัวหนึ่ง ไซส์ไซส์ค่อนข้างเล็กแล้วก็หลุดไปตัวหนึ่งเอาไม่เป็นไรครับมันยังมีที่หมายอื่นที่เราปักไว้ที่ไม่มีเจ้าของไม่มีเจ้าของที่ ก็อย่างนี้ครับปัก เบ็ดใน เขาเรียกอะไรอะ แถวเขตเมืองเนาะไม่เหมือนบ้านนอกเรานอกเราปักได้ทุกที่ แถวนี้ไม่รู้ว่าที่ใครเป็นที่ใครมั่ง โอเคเขาว่าเป็นที่เขาเราก็ ไม่ไม่ไม่ปักเนาะเราก็ไปหาปักที่ไม่มีเจ้าของแล้วกันโอเคเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับผม ติดอยู่บ่
บัว หลุดมันก็อยู่
ติดแล้ว โอ้ โอ้ใส่แตกว่ากบ
อืมมันกัดนะ
เก็บไหม ให้เมียลงไหมโคตรถิ่ม
เอามาเอามา
เนาะ ตัวนี้หน่อยใช่ อย่าใส่ให้มันลอยหลายไป
ถือมันถือกัดด้วยเนี่ย
อย่า
อืมโดนกัดนะ
พยายามอย่าอย่าใส่ให้มันลอยหลายใส่ให้มัน ลงลึกๆแน่พอ โอ้แขนนี่ตั้ง
จับเขียด
เอาแล้วครับติดครับ อันนี้ติดปลาแล้ว
โอ้ยดูดิ
ปลาอะไร
เขาเปียกเลย
อย่าให้มันรุดได้กวมค่อยๆดึงเลย
อะไร
ลงไปที่ป้ายาวอ่ะ
เขาห้ามว่าวเขาห้ามว่าว
โอ้ย
ป้าบัวป้าบัวพี่ป้าบัว
ลงไปเอา
บัวบัว
โอ้โห
นี่มาแล้วอุ้ยใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ครับ สวยเลย
โอ้กบ นี่ก็รุดอีกแล้ววะ
มันมีอยู่ดอกปลาใจเย็น
มาแล้วแต้มที่สอง
นะ เอาถุงใส่อะ ดูดิโอ้โห
ถุงอยู่ไหน นะถ้าจับดูเออ สุดยอดครับอาจารย์กบ โอเค
ล้างนั่นก็กินอีกแล้วว่ารุดว่ะ
โอ้มันมันมีหลัก
ครับรอบนี้ปลาไม่กินก็ มีปู เต็มเลยครับ
จากเอาปูอ่ะ
อืมมีปูเยอะเลย ปลาปลาติดสองตัวครับผม อ่า เอาโอเคครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะกลับก่อนแล้วครับ ติดปลาสองตัว
นี่
แล้วก็ตอนเช้า
มาดู มาดูนี่ ลูกปลาช่อนนะ
อ่ะ
นี่
แหม ลูกปลาช่อนเต็มเลยครับ
นี่ นี่ นี่ซูมลงมาดู อืมแม่งเป็นฝูงเลยฝูง เออดูดิ แม่งเต็มเลย
เยอะเลย โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ เดี๋ยวก็ตอนเช้า อาจารย์กบก็จะมายามอีกรอบหนึ่งเก็บเบ็ด โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ